สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ เกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ มาพี่น้องในคลิปนี้นะครับบ่าวเล็กสิพานะครับ มาทำการใส่ปุ๋ยนะครับผักสลัดนะครับ อันนี้เป็นผักสลัดที่บ่าวเล็กได้ลงดินปลูกนะครับ ประมาณ สามอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ถึงระยะเวลาในการใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องครับบ่าวเล็กก็ใส่ไปตั้งแต่เตรียมดินปลูกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิบ่าวเล็กสิมาแนะนำนะครับ การใส่ปุ๋ยผักสลัดนะครับ สูตรของบ่าวเล็กนะครับ ที่บ่าวเล็กได้ใส่ลงไปนะครับ บ่าวเล็กก็จะได้ทำนำปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องครับ ที่ผ่านการย่อยสลายไว้แล้วครับ มาโรยรอบๆต้นผักสลัดนะครับ พี่น้องครับ ปุ๋ยมาโรยรอบโคนต้นนะครับ เพื่อให้เขาครับแตกพุ่มครับ ใบเขาจะได้ใหญ่นะครับ แตกกอดีๆนะครับ เพื่อปุ๋ยบริเวณเฮาโรยนะครับ มันสุดหม้องใดครับ ไปนะครับ เขาสิหาอาหารได้หลายส่ำนั้นนะครับ รากนะครับ เขาสิเดินหาอาหารได้สุด ปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับพี่น้องครับ เขาจะได้แตกกอนะครับ พุ่มใหญ่นะครับ ใบก็จะได้งามนะครับ พี่น้องครับ ครับ อันนี้บ่าวเล็กก็สิได้โรยไปรอบโคนต้นก่อนนะครับ ครับ บ่าวเล็กก็สิได้เฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับ ของกอผักสลัดกอนี้นะครับพี่น้องครับ แต่เวลาเราใส่เราก็ใส่ทุกกอนะครับ ทุกต้นนะครับพี่น้องครับ ลักษณะเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวเล็กโรยรอบๆต้น รอบๆข้างต้นนะครับ เพื่อให้เขา รากเขาครับกระจายหาอาหารได้หลายนะครับพี่น้องครับ ครับ หลังจากเราใส่ปุ๋ยคอกนะครับ รอบรอบโคนต้นนะครับ ก็สินำไม้นะครับ หรือเป็นพลั่วก็ได้เนาะ ที่ครับพี่น้องมีนะครับ ก็สิได้มานำนะครับ สับดินนะครับ เหตุผลที่บ่าวเล็กว่าเป็นหยังคือโรยปุ๋ยคอกก่อนครับ คือบ่สับดินก่อน ก็เหตุผลคือว่าเวลาเรารดน้ำนะครับ ปุ๋ยคอกครับ เขาก็สิบ่ได้กระจุยกระจายนะครับ ไปถืกใบผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเขาถืกแดดแล้วมันสิไหม้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเล็กก็สิได้โรยปุ๋ยคอกก่อนครับ จั่งค่อยได้เอาไม้หรือพลั่วนะครับ สับสับดินครับ เพื่อให้ ให้เขากลบปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ลงดินนะครับ ให้เขาซึมดินได้ได้ง่ายนะครับ เวลาเราเรารดน้ำครับ เขาก็จะได้ดูดซึมได้ง่ายนะครับพี่น้องครับ ดินเขาก็จะได้โปร่งนะครับร่วนซุย คือจั่งเราพรวนดินในอยู่ในโต๊ะเลยครับพี่น้องครับ แต่เราเพิ่มในการใส่ปุ๋ยครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดแก้วนะครับพี่น้องครับ สลัดแก้วนะครับก็สิได้เฮ็ดคือกันครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับคันพี่น้องเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ